ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์สุโขทัยเป็นราชวงศ์ที่สามที่ปกครองกรุงศรีอยุธยาโดยสืบเชื้อสายจากกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย ราชวงศ์สุโขทัยถูกสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระมหาธรรมราชา ซึ่งเดิมเป็นขุนนางในตำแหน่งขุนพิเรนเทพ ที่เชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากพ่อขุนหรือกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยแต่ดั้งเดิม เป็นราชวงศ์ที่ถูกผลัดเปลี่ยนขึ้นมาแทนที่ราชวงศ์สุพรรณภูมิ หรือราชวงศ์สุวรรณภูมิ ที่สูญสิ้นไปหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า โดยที่พระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์พม่าให้สถาปนาขุนพิเรนเทพ ซึ่งมีส่วนช่วยเหลือพระองค์ในการทำสงครามกับกรุงศรีอยุธยา ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยา ภายใต้การเป็นเมืองขึ้นของพม่าต่อไป ลายพระนามของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์สุโขทัยประกอบไปด้วย หนึ่ง สมเด็จพระมหาธรรมราชา หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่หนึ่ง สอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง สาม สมเด็จพระเอกาทศรส หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สาม สี่ สมเด็จพระศรีสาวภาค หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สี่ ห้า สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม หรือสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่ง หก สมเด็จพระเชษฐาธิราช หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สอง เจ็ด สมเด็จพระอาทิตยวงศ์